สวัสดีค่ะ ลูกค้าค่ะมาพบกับยุพินแหวนสตางค์นะคะ ในวันอังคารที่ 25 เดือนมีนาคมปี 68 ค่ะ วันนี้เราก็มาตามสัญญานะคะ พบกันบ่าย 3วันนี้มีงานเซลล์ค่ะนะคะ เอามาจัดโปรให้นะคะ ตัววงนะคะเป็นงานเหรียญสตางค์เก่าพ.ศ. 2500 ใส่อาบน้ำซักผ้าได้เลยนะคะ วันนี้จะมีแค่2ราคาเท่านั้นลูกค้า ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดโป้งกดหัวใจให้ด้วยนะคะ เสียงที่ได้ยินอยู่นี้นะคะ เป็นเสียงของยุพินแหวนสตางค์ค่ะ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ ก็แม่ค้าก็ขออนุญาตหยุดไป บวชลูกชายนะคะ งานก็มีวันที่ 22 23 นะคะ เสร็จสิ้นภารกิจก็เก็บของเก็บอะไรเรียบร้อยนะคะ วันนี้ก็มาไลฟ์งานนะคะ หารายได้นะคะ แม่ๆท่านใดสนใจสินค้าก็ F มาได้เลย สนใจโทรค่ะ 0988293961 นะคะ 0988293961 โทรหรือแอดไลน์ได้เบอร์นี้เลยนะคะ ลูกค้าใหม่หรือเก่านะคะ ที่แอบแอบส่องส่องดูดูชอบชอบนะคะ ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามให้ด้วยนะแม่นะ กดติดตามให้กันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ ด้วยการกดติดตามค่ะแม่ขา ยังไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ แต่วันนี้นะคะ มีโปรสุดพิเศษมาให้นะคะกำไรจากชิ้นละ 900 ถึง 1,100 นะคะ วันนี้เอาไปราคาเดียวเลย 850 บาท 850 บาทดูเหมือนยังสูงอยู่ เอาไป 800 เลยค่ะแม่ เอาไปชิ้นละ 800 ฟรีส่งฟรีปลายทางค่ะนะคะ เก็บเงินหน้าบ้านได้สะดวกโอนโอนได้ค่ะ 850 ไม่ขาย 950 ไม่ขาย 1,100 ไม่ขายค่ะ วันนี้นะคะเรามาจัดกันที่ 800 บาทกำไรชิ้นละ 800 บาททุกชิ้นนะคะ ฟรีส่งฟรีปลายทางให้ด้วยนะคะ ส่วนแหวนนะคะเป็นพลอยแท้ค่ะ แหวนพลอยแท้นะคะ วันนี้นะรับไปที่ชิ้น วงละ450นะคะเป็นพลอยแท้ส่วนกำไลนะคะเป็นแก้วโป่งขามนะคะมีค่าความแข็ง 6.5 ค่ะแม่ตัวนี้นะคะ มีพุทธคุณความเชื่อนะคะแตกต่างกันไปแล้วแต่เม็ดนะคะว่าจะเป็นชื่ออะไรนะคะแล้วก็เป็นแก้วโป่งขามแท้ 100% ไม่ใช่หินกะโหลกกะลาค่ะตัวนี้เป็นแก้วโป่งขามนะคะ มีพุทธคุณมีประโยชน์มีคุณค่าทางจิตใจค่ะใครที่ชอบงานดูแบบขลังๆนะคะมาทางนี้ได้เลยงานพลอยแท้ค่ะแก้วโป่งขามก็เป็นพลอยชนิดหนึ่งนะคะแก้วโป่งขามก็เป็นพลอยชนิดหนึ่งค่ะวันนี้เรามาจัดโปรกันที่ชิ้นละ800 บาท800 บาทเท่านั้นส่วนแหวนนะคะวงละ450เป็นงานพลอยแท้เรามาเริ่มต้นกันที่ชิ้นแรกเลยนะคะเดี๋ยวขอโฟกัสไปที่ชิ้นงานนะคะแม่ กำไลมี3แถวนะคะ1 2 3แถวที่1ที่2ที่3นะคะ เราจะไล่ไปอย่างนี้นะแม่นับตามที่แม่ค้านับแจ้งตามที่แม่ค้าบอกนะคะ อย่าไปเรียงลำดับเองนะคะนะเดี๋ยวมันจะงงกันไปใหญ่นะคะเอาอย่างนี้เรามาฟังรายละเอียดกันนะคะขอโฟกัสไปที่ชิ้นงานนะจ๊ะ สำหรับแม่ๆนะคะที่ร่วมทำบุญมาก็กราบขอบคุณมากๆเลยนะคะก็ขอให้แม่ๆและลูกค้าทุกท่านนะคะมีจิตใจที่เบิกบานนะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงทุกๆคนเลยนะคะคิดดีทำดีทุกๆคนเลยนะคะแม่คะ วันนี้เรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกนะคะขอโฟกัสไปที่ชิ้นงานนะแม่นะ งานเหรียญสตางค์แท้ไม่ลอก 100% ใส่อาบน้ำซักผ้าได้เลยค่ะไม่ผสมทองเหลืองไม่ชุบนะคะเช็ดได้ขัดได้ด้วยน้ำยาล้างเครื่องประดับทั่วไปนะคะลูกค้าค่ะชิ้นที่1นะคะเราไปขออนุญาตไปแบบเร็วๆเลยนะคะวันนี้นะลูกค้าบางคนบอกรอนานแล้วแม่ค้าอย่าพูดเยอะตัวนี้นะคะเป็นแก้วโป่งขามนะคะเป็นแก้วขนเหล็กปากกายลุงแก้วขนเหล็กนะคะส่งเสริมนะคะด้านใดแก้วขนเหล็กนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นความเชื่อแต่โบราณแม่ค้าไม่ได้พูดเพ้อเจ้อไปนะคะเป็นความเชื่อที่เชื่อกันมาแบบเนิ่นนานเป็นพันๆปีนะคะแม่ แก้วขนเหล็กนะคะพุทธคุณของเขาคือปกป้องคุ้มครองผู้สวมใส่นะคะป้องกันคุณไสยมนต์ดำค่ะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะแก้วขนเหล็กคือสุดยอดนะคะคือสุดยอดเลยแก้วขนเหล็กประกายลุงนะคะส่วนประกายลุงนะคะส่งเสริมให้มีความเจริญรุ่งเรืองค่ะท่านใดที่สนใจนะคะกำไรเหรียญสตางค์แท้ฝังแก้วขนเหล็กนะคะด้านข้างประดับด้วยพลอยรัสเซียค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ950 บาทนะคะไม่ขายวันนี้เอาไป800ถ้วนเท่านั้นค่ะแม่ แถวที่1ชิ้นที่1ค่ะแก้วขนเหล็กใครจะรับนะคะแจ้งมาได้เลยแก้วขนเหล็กแถวที่1ชิ้นที่1ค่ะ800 บาทเท่านั้นสนใจโทรมาได้เลยนะคะ สั่งสินค้าแล้วงดยกเลิกนะคะงดยกเลิกเมื่อคุณสั่งแล้วต้องมั่นใจว่ารับและมีสตังค์นะคะไว้รับของนะแม่นะ จะส่งให้พรุ่งนี้ทุกบ้านเลยนะคะจะส่งให้พรุ่งนี้ทุกบ้านขออนุญาตไม่ส่งนอกรอบนะส่งให้พรุ่งนี้ทุกบ้านเลยจ้า ตัวนี้แถวที่1ชิ้นที่2ค่ะเป็นแก้วขนเหล็กบุ้งนะคะแก้วขนเหล็กบุ้งคืออะไรแก้วขนเหล็กคือเหมือนกันกับแก้วขนเหล็กทั่วไปบุ้งอะคือเขาจะเป็นกอกอนะคะความที่แบบว่าเป็นกอกอแบบนี้เลยแม่เห็นไหมคะเป็นกอกอเหมือนขนบุ้งเลยนะคะตัวนี้แก้วขนเหล็กแน่นเวอร์เนี่ยค่ะเห็นไหมคะแก้วขนเหล็กแน่นมากนะคะติดกาบมีประกายรุ้งค่ะตัวนี้นะส่งเสริมให้มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะป้องกันคุณไสยมนต์ดำค่ะแม่ตัวนี้ชิ้นที่2ค่ะ ไม่ได้ชุบนะคะสวยมากนี่ค่ะนะสวยมากขนแน่นๆเลยแม่ขนแน่นๆชิ้นที่3นะคะดูความประกายรุ้งเห็นไหมคะเป็นแสงวิบวิบวับวับนะคะมีความแบบสวยไม่ซ้ำใครสวยแบบว่าสวยแบบตะโกนนะคะตัวนี้แก้วขนเหล็กประกายรุ้งค่ะนี่นะคะเส้นแบบนี้แม่ดูความประกายรุ้งนะคะตัวนี้นะคะมีเพิ่มทรัพย์ทวีคูณด้วยนะคะมีเพิ่มทรัพย์ทวีคูณด้วยค่ะประดับด้วยพลอยรัสเซียด้านข้างนะคะไม่ใช่พลอยเทียมนะถ้าบอกว่าพลอยรัสเซียคือเป็นพลอยเทียมไม่ใช่พลอยแท้ค่ะ800 บาททุกชิ้นเลยค่ะวันนี้ตัวนี้เป็นชิ้นที่3นะคะ ชิ้นที่4ค่ะเป็นไหมทองนะคะเส้นไหมทองแน่นนะเพียงแต่ว่าเขาจะแบบว่าเป็นละอองไหมทองแบบนี้เลยค่ะเป็นเส้นเล็กๆนะคะเป็นเส้นเล็กๆไหมทองแบบว่า มีความพิรุณกับไหมทองอยู่ด้วยกันนะคะตัวนี้นะสวยมากมีความใสกิ๊กนะคะ นี่ค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะโทรมากันได้เลยนะโทรมาได้เลยนะคะ 0988293961 ตัวนี้เป็นพิรุณไหมทองประกายรุ้งค่ะ นี่นะคะ สวยมากตัวนี้ชิ้นที่4ค่ะ800 บาทเท่านั้นราคานี้ไม่ค่อยมีมานะ ตัวนี้ชิ้นที่5ค่ะเป็นกาบทองกาบทองประกายรุ้งกาบทองแบบใหญ่ๆมีความประกายรุ้งและแบบทองแบบ จะหาทองแบบเหลืองอร่ามขนาดนี้นะคะกาบทองประกายรุ้งนะคะส่งเสริม เรื่องโชคลาภเงินทองนะคะโชคลาภเงินทองค้าขายนะคะเรียกทรัพย์นั่นเองนะคะกาบทองค่ะใครที่สนใจก็โทรมาได้เลยตัวนี้แถวที่1นะคะแถวที่1ชิ้นที่5ค่ะแม่ขา แถวที่2นะคะเรามาต่อกันด้วยเลยนะเป็นพิรุณสีขาวและพิรุณสีทองนะคะมีความแบบว่าแก้วน้ำหายปนด้วยแก้วน้ำหายสะท้อนย้อนกลับนะคะส่งเสริมนะคะ นี่ค่ะลูกค้าตัวนี้นะคะจะช่วยเวลามีคนที่คิดไม่ดีกับเรานะคะให้สะท้อนย้อนกลับไปหาคนที่คิดไม่ดีกับเราแล้วก็มีความเป็นพิรุณมีความเป็นลุงนะคะมีประกายมีมิติอยู่ด้านในนะคะส่งเสริมให้มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ นี่ค่ะ สวยมากนะคะความที่แบบว่าคนสร้างไม่ได้นะแบบนี้คือธรรมชาติสร้างมานะคะ800 บาทคุ้มมากตัวนี้นะ900 กว่าบาทนะคะไม่ขายนะวันนี้เอาไป800 บาทค่ะฟรีส่งฟรีปลายทางให้ด้วยสวยจริงสวยจังค่ะแม่สวยมากนะคะ วันนี้ไปเร็วๆนะคะไปเร็วๆเนาะตัวนี้ชิ้นที่แถวที่2ชิ้นที่2นะคะแถวที่2ชิ้นที่2พิรุณทองมีความประกายลุ้งค่ะพิรุณนะคะฟูฟ่องขึ้นมาถึงด้านบนเลยนะคะ นี่นะคะแก้วเนี่ยความเป็นแก้วธรรมชาติเขาต้องมีรอยมีอะไรเป็นเรื่องธรรมดาค่ะลูกค้าจะเล่นแก้วนะคะต้องเรียนรู้แก้วด้วยนะคะจะให้หน้าเนียนเหมือนพวกพลอยรัสเซียเลยเป็นไปไม่ได้นะคะตัวนี้เป็นแก้วนะคะเป็นแก้ว โป่งขามนะคะจะต้องมีรอยมีอะไรเป็นเรื่องปกติของแก้วนะคะใครที่จะเล่นแก้วโป่งขามนะคะต้องเข้าใจแก้วด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นพิรุณทองค่ะ800 บาทถ้วนแถวที่2ชิ้นที่2สวยมากเป็นกำไลพิรุณทองนะคะตัวนี้จะใหญ่เท่าเหรียญ10เลยนะคะใหญ่เท่าเหรียญ10เลยค่ะ ชิ้นที่3ค่ะเป็นแก้วปวกนะคะเป็นปวกเขียวนะคะมีความแบบแก้วน้ำหายสะท้อนย้อนกลับนะคะ คนที่คิดไม่ดีกับเรานะคะก็ให้สะท้อนย้อนกลับไปหาผู้นั้นนะคะแล้วก็มีแก้วปวกลอยนะคะสีเขียวแบบนี้นะคะจะช่วยเสริมเสน่ห์นะคะเป็นที่ต้องตาต้องใจของผู้พบเห็นนะคะ เป็นที่รักใคร่นะคะของเพื่อนร่วมงานหรือผู้พบเห็นทั่วไปนั่นเองนะคะนี่ค่ะเป็นเสน่ห์นะคะมีเสน่ห์นั่นเองนะคะแก้วปวกนะ ใครที่สนใจก็โทรมากันได้เลยนะคะแม่ขา ตัวนี้เป็นแก้วกาบนะคะติดแร่แล้วก็มีทรายคำนะเป็นแก้วกาบติดแร่แล้วก็ทรายคำค่ะตัวนี้เป็นแบบใหม่นะคะ นี่ค่ะ สวยมากค่ะสวยจริงค่ะแม่ใครที่ยังไม่มีนะคะรับไปดูด้วยเลยตัวนี้นะคะเวลาที่ตอนเช้าๆนะคะมีน้ำค้างหรือตอนกลางคืนที่อากาศเย็นเนี่ยเราเอาออกมาอาบแสงจันทร์นะคะในคืนพระจันทร์เต็มดวงนะคะ ลายของเขาจะมีความคมชัดอีกนะคะแก้วทุกชนิดเลยนะคะจะส่งเสริมให้แบบว่าแก้วเนี่ยมีความใสปิ๊งนะคะใสปิ๊งเลยนะเอามาอาบแสงจันทร์กันได้เลยนะคะ ชิ้นที่4นะคะตัวนี้เป็นชิ้นที่4ค่ะ ท่านใดที่สนใจก็โทรมาได้เลยนะจ๊ะ แถวที่2ชิ้นที่5ค่ะ ตัวนี้เป็นแก้วกาบนะคะ มีความเป็นตะข่ายดักซับนะคะ ตะข่ายดักซับนะคะเรียกแก้วกาบเขาก็ส่งเสริมด้านโชคลาภเงินทองอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ยังมีตะข่ายดักซับด้วยเห็นไหมคะ เป็นตะข่ายสารเรียงต่อกันไปทั้งเม็ดเลยนะคะ สวยมากค่ะแม่สวยจริง อยากให้ได้ไปไว้ครอบครองนะคะ แก้วพวกนี้ จะส่งเสริมให้ผู้สวมใส่นะคะ มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ เรียกโชคลาภนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัย พุทธคุณแต่ละเม็ดเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ชิ้นที่5ค่ะ แถวที่2นะคะ ท่านใดสนใจก็โทรมาได้เลยนะ แถวที่3ชิ้นที่1นะคะ มี ตัวนี้สวยมากบอกเลย นี่ค่ะ เป็นปวกเขียวนะคะ พื้นด้านล่างเนี่ยจะเป็นกาบสีทอง มีความประกายรุ้งนะคะ มีความประกายรุ้งอยู่ด้านนี้แล้วก็ด้านนี้ค่ะ พื้นด้านล่างจะเป็นกาบสีเหลืองทองนะคะ แล้วก็มีปวกเขียวนะคะ ลอยขึ้นมาฟูฟ่องอยู่ด้านบนนะคะ เสริมเสน่ห์เรียกทรัพย์นะคะ แล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะสำหรับเม็ดนี้ค่ะลูกค้าค่ะ800 บาทเท่านั้นค่ะ แถวที่3ชิ้นที่1นะคะ ของจริงสวยกว่าในวิดีโอ1,000,000%ค่ะลูกค้านี่ค่ะ นะคะ ด้วย การันตีจากลูกค้าแบบว่า 100% เลย ลูกค้าบอกว่าสวยมากนะคะ แล้วก็สั่งกันมาแบบอื้อซ่าเลยนะคะ สวยงามพระราม 9ค่ะที่ยังไม่ได้ไปครอบครองก็จัดเลยนะแม่นะ ตัวนี้เม็ดใหญ่มากนะ ใหญ่กว่าเหรียญ10 ใครได้ไปในราคา 800 คุ้มมาก นะคะ เป็นแก้วกาบนะคะ มีพิรุณอยู่ด้วยนะคะ มีพิรุณอยู่ด้วยตัวนี้นะคะ ใหญ่กว่าเหรียญ10ค่ะแม่สวยมากนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจก็รีบโทรกันเข้ามาเลย ไซส์นี้มีเม็ดเดียวค่ะ แถวที่3ชิ้นที่2ค่ะ 800 บาทถ้วนแก้วกาบ แล้วเม็ดใหญ่แบบ ใหญ่เป้งเนี่ยค่ะ ใหญ่จริงๆค่ะ ใหญ่จริงๆ แล้วเหลืองอลามเลยนะคะ เหลืองอลามเป็นช่อมังคลานะคะ เป็นช่อดอกกุหลาบมังคลาแบบนี้สวยจริง ใครที่ยังไม่ได้จัดเลยนะจ๊ะ แถวที่3ชิ้นที่3ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น กาบทองมังคลานะคะ มีพิรุณแล้วก็มี เขาเรียกอะไรอ่ะ กาบดำอยู่ด้วย กาบดำเป็นรูปหัวใจอยู่ตรงนี้นะคะ กาบดำเป็นรูปหัวใจอยู่ที่ปลายนิ้วแม่ค้านะ ตัวนี้สวยมาก กาบดำเนี่ยเขาจะมีราคามากเลยนะคะ เม็ดไหนที่มีกาบดำเนี่ยจะมีราคามากเลย นะคะ ลูกค้าวันนี้800 บาทคุ้มมาก ตัวนี้ชิ้นที่3แถวที่3ค่ะ นะคะ800 บาทเท่านั้นคุ้มมากค่ะ ลูกค้าขาจัดเลยนะ ตัวนี้นะคะแถวที่3ชิ้นที่4ค่ะเป็นแก้วกาบประกายลุงนะคะสวยจริงแก้วกาบทองประกายลุงมีมิติมากนะคะมีมิติดูเหมือนอยู่ในอุโมงค์นะคะเหมือนด้านนี้จะเป็นอุโมงค์แม่น้ำนะคะที่พุ่ง ตัวนี้ก็เป็นแบบว่าพุ่งขึ้นมาแบบนี้เลยลูกค้า800บาทสวยมากค่ะลูกค้าท่านใดที่สนใจก็รีบจัดเลยนะแถวที่3ชิ้นที่4ค่ะ800บาทเท่านั้นนะคะวันนี้ก็มีมาให้14ชิ้นในราคา800บาทคุ้มมากใครที่เอาไปขายต่อเนี่ยเขาขายกันอยู่ที่ 1,700 1,800 แต่ตัวชิ้นงานเนี่ยเป็นทองเหลืองนะคะเป็นทองเหลืองเนาะแต่ตัวนี้เป็นเหรียญนะคะเหรียญสตางค์เก่าพ.ศ. 2500นะคะมีความหายากนะคะแล้ว ความสวยของเขาจะไม่เหมือนใครนะคะเหมือนทองโบราณไม่ใช่ทองเหลืองไม่ใช่ทองชุบสีของเขาจะเหมือนทองโบราณนะคะยิ่งใส่ยิ่งสุกยิ่งใส่ยิ่งสวยเช็ดได้ขัดได้ด้วยน้ำยาล้างเครื่องประดับทั่วไปตัวนี้สวยมากนะคะลูกค้าค่ะ เรามาดูแหวนกันเลยวันนี้แหวนนะคะปล่อยวงละ450ทุกวงวงละ450ทุกวงลูกค้าฟังไซส์ให้ดีนะ แถวที่1วงที่1มีนิดเดียวนะคะมีแค่นี้ไม่มีให้สั่งนะคะ ไซส์60ไซส์64นะคะไซส์64ค่ะทับทิมแท้ไซส์64นะคะไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ค่ะไซส์64ค่ะเอาไป450บาทใครที่รอคลิปนี้อยู่นะจัดเลย450บาทค่ะ แถวที่1วงที่2ค่ะไซส์51ไซส์51ค่ะเป็นไพลินสีน้ำเงินนะคะเป็นไพลินสีน้ำเงินไซส์51ค่ะ450บาททุกวงนะคะวันนี้ แถวที่1วงที่3ค่ะไซส์51เช่นเดียวกันไซส์51เช่นเดียวกันนะคะเป็นทับทิมสีแบบนี้เลยสวยมากด้านข้างนะคะประดับพลอยรัสเซียสีขาวค่ะนะคะ450บาทไซส์51ค่ะไซส์51แถวที่1วงที่4ไซส์51เช่นเดียวกันค่ะ นะคะ ไซส์51ค่ะ450บาทสวยมากนี่ค่ะลูกค้า ใครชอบก็จัดเลยนะตัวนี้เป็น Black Star นะคะ นะเป็น Black Star เป็นพลอยบางกระจะของจันทบุรีนะคะเป็นพลอยแท้ค่ะ450บาทคุ้มมาก แถวที่2วงที่1ค่ะไซส์5เดี๋ยวนะไซส์49ครึ่ง49ถึง49ครึ่งค่ะ ตัวนี้เป็นโมลาแท้โมลาแท้พลอยเนื้ออ่อน รอบก่อนปิดงานเราปล่อยไปที่550จัดโปรให้วันนี้ยิ่งจัดโปรจัดโปรจัดโปรบวกบวกบวกนะคะไม่ใช่ราคาขึ้นแต่ลดลงนะคะ450 บาทเท่านั้นโมราแท้ค่ะประดับด้านข้างด้วยพลอยรัสเซียนะคะสวยงามพระราม 9มาก แถวที่2วงที่1นะคะไซส์49ค่ะใครชอบก็โทรมาได้เลยนะแม่นะ แถวที่2วงที่2ค่ะไซส์51ไซส์51โมลาแท้ไซส์51ค่ะ พลอยสวยไม่มีตำหนิค่ะลูกค้าใครที่ได้ไปนี่โชคดีมากนะคะ แถวที่2วงที่3ค่ะไซส์56ไซส์56ค่ะโมลาแท้พลอยเนื้ออ่อนนะคะไซส์56ค่ะ แถวที่2วงที่4ค่ะไซส์57ไซส์57ค่ะสวยมากโมลาค่ะพลอยแท้ค่ะ สีเขียวสวยจริงนะคะลูกค้าใครชอบก็จัดเลยนะ แถวที่2วงที่5ไซส์60นะคะ แถวที่2วงที่5ไซส์60ค่ะใครชอบก็จัดเลยนะแม่นะสวยจริง เราไปกันแบบเร็วๆนะคะ แถวที่3วงที่1เป็นพลอยแท้เป็นแบบเจียนะคะไซส์50ไซส์50ค่ะ450 บาทเท่านั้นไซส์50ค่ะใครชอบจัดได้เลยนะคะใครชอบจัดได้เลยจ้า สีเขียวส่องค่ะ พลอยแท้ทุกวงค่ะ แถวที่3วงที่2ไซส์50ไซส์50ค่ะโมลาแท้ค่ะไซส์50แถวที่3วงที่3นะคะ ไซส์56เป็นไพลิน2สีนะคะไพลิน3สีนะคะมี นี่ค่ะลูกค้าเห็นไหมคะ มีเหลือบสตาร์ด้วยมีสีฟ้าสีน้ำเงินแล้วก็สีเขียวตัวนี้เป็นไพลินแท้ค่ะ450 บาททุกวงเลยค่ะสำหรับน้องแหวนนะคะ แถวที่3วงที่4ไซส์62ไพลินค่ะสวยมากตัวนี้เป็นทาบิเซ่ค่ะทาบิเซ่ ทาบิเซ่เขาจะมีความเงาพิเศษนะคะ เป็นไพลินแท้ค่ะ ไซส์62ค่ะวงนี้ แถวที่ 4 วงที่ 1 นะคะ ลูกค้าค่ะไซส์ 49 ค่ะ ไซส์ 49 ค่ะ สวยมาก 450 บาทจ้า โมลามีแค่นี้เลยนะคะ ไม่มีแล้วนะ ไม่มีแล้วนะ 450 บาทถูกมากนะคะ พลอยแท้แต่ได้ในราคาแบบพลอยธรรมดา แต่งานคือพลอยแท้ค่ะลูกค้า ไซส์ 49 ค่ะ ใครใส่ได้จัดเลยนะ ไม่มีแล้วนะคะ ราคานี้นะ วันนี้เป็นวันพิเศษนะคะ หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานนะคะ แถวที่ 4 วงที่ 2 ค่ะ ไซส์ 51 รอบนี้ไซส์ 51 เยอะนะคะ วงที่ 3 ค่ะ ไซส์ 52 ไซส์ 52 ค่ะ สวยมากค่ะ วงที่ 4 นะคะ ไซส์ 53 สวยจริงลูกค้า เดี๋ยวแม่ค้าจะเก็บไว้ใส่เองสักวง แถวสุดท้ายนะคะ มีไซส์ 55 แถวสุดท้ายมีไซส์ 55 ค่ะ ใครชอบโมลานะคะ หรืออยากเก็บไว้นะคะ สะสมนะแม่นะพลอยแท้ค่ะ วันนี้จัดให้เบาๆค่ะ แถวสุดท้ายวงที่ 2 ค่ะ ไซส์ 56 ครึ่ง ไซส์ 56 ครึ่ง สวยมากค่ะ โมลาแท้เป็นพลอยเนื้ออ่อนนะคะ สวยจริง หน้าเนียนสวยไม่มีตำหนิค่ะ แถวสุดท้ายวงสุดท้ายค่ะ ไซส์ 62 63 ใส่ได้ 62 63 ใส่ได้ค่ะ ลูกค้าสวยมากโมลาค่ะ ใครชอบก็จัดกันได้เลยนะคะ สนใจสินค้าโทรค่ะนะคะ ยุพินแหวนสตางค์ค่ะ ชื่อนี้ทุกแพลตฟอร์ม โทรหรือ add ไลน์นะคะ 0988293961 0988293961 นะคะ ลูกค้าค่ะสนใจสินค้ารีบโทรมานะคะ ราคานี้นะคะไม่มีอีกแล้ว ราคานี้เบาที่สุดในโลกงานพลอยแท้นะคะ งานพลอยแท้ราคาแบบด้วยความคิดถึงจริงๆ จึงให้ในราคานี้ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ฝากกดติดตามด้วย อย่าขี้เหนียวขี้งกนะแม่นะ อย่าขี้เหนียวขี้งกนะคะ กดติดตามให้ด้วยดูคลิปจบแล้วนะคะ กดโป้งให้ด้วยนะคะ จะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แม่ขาใส่ดีใส่สวยนะคะ บอกต่อบอกเพื่อนนะคะ บอกต่อได้นะแม่นะ บอกต่อได้ของสวยๆนะคะ บอกเพื่อนๆให้รับรู้ว่ามันมีของสวยอยู่ร้านนี้นะคะ อยู่ร้านนี้นะคะ ก็สนใจก็กิ้งกังกันมาได้เลย เดี๋ยววันนี้นะคะ หนูขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บุญกุศลใดนะคะ ที่หนูได้ทำ บวชลูกเนี่ยนะคะ ก็ขอให้แม่ๆนะคะ แล้วก็ลูกค้าทุกคนนะคะ ที่ร่วมทำบุญนะคะอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันทุกคนนะคะ ก็ขอให้ สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีจิตใจที่เบิกบานนะคะ มี เขาเรียกอะไรล่ะ มีความเมตตานะคะ ต่อเพื่อนร่วมโลกนะคะ ก็ขอให้แม่ๆทุกคนนะคะ มีสุขภาพแข็งแรง กิจการรุ่งเรืองค่ะนะคะ กิจการรุ่งเรืองนะคะ เป็นเจ็บไข้ได้ป่วยตรงไหนก็ขอให้หายนะคะ ขอให้หายแล้วกลับมาสุขภาพแข็งแรงทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ